ปึ้ง นี่นะครับ ขายแล้วนะครับ 115 US นะครับ
มือใหม่สายคริปโต อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบคริปโตนะครับ ในคลิปนี้จะมาบอกวิธีการลงขาย NFT ในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า OpenSea นะครับ ซึ่งจะขายบน chain Polygon Matic นะครับวันนี้นะฮะ ที่จริงขายบน Ethereum ก็ได้นะครับ Ethereum Network ก็ได้นะครับ แต่วันนี้จะเป็น Polygon Matic นะครับ เพราะว่าลงฟรีนะครับ ไม่เสียเงินตอนมิ้นงานนะฮะ โอเค ก็เข้ามาในเว็บ OpenSea นะครับ อย่าลืมต้องมี MetaMask กันนะ ติดตั้งและสมัครนะครับ ถ้าใครอยากสมัครไม่เป็นในช่องมีลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้บนขวาบนตรงนี้นะฮะ ตัว i นะครับ โอเค อันดับแรกเข้ามาในเว็บ แล้วก็เลือก My Collection นะครับ ก็เชื่อม MetaMask ก่อนนะครับเพื่อนๆ ปึ๊บ ผมก็เลือกบัญชี เดี๋ยวบัญชีไหน ปึ๊บ Connect มันจะเลือกนะ My Collection เรายังไม่มี collection เลยนะ ID นี้นะครับ ก็ create a collection นะครับ ผมอาจจะไปเร็วหน่อยนะเพื่อนๆนะ โลโก้โลโก้ของ collection นี้จะเป็นยังไง ผมก็ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหมือนเป็นแบนเนอร์นะ หน้าปก อันนี้จะไปโชว์ในโทรศัพท์มือถือประมาณนี้เป็นไซส์ประมาณ 600คูณ400 นะครับ ผมก็รูปในนี้นี่แหละเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบนหน้าเว็บนะ โชว์บนหน้าเว็บอะไรอย่างนี้ ชื่อ collection ชื่ออะไรดี ผมก็ชื่อว่าคริปโต 5555 55 ตัว 4 ตัว 3 ตัวแล้วกัน แล้วก็จะตั้งชื่อ URL อะไรดีนะครับ แล้วแต่นะครับ โอเค อันนี้ก็รายละเอียดของ collection เรานะครับ อันนี้ก็ add category นะครับ ว่าเป็นประเภทอะไร ประเภท art แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลิงก์ของคุณนะครับ ของ collection คุณหรือของตัวคุณเองก็ได้นะฮะ ทั้ง Discord Instagram Telegram นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าฟรีนะครับ เวลาไม่ใช่ค่าฟรีนะ เป็นประมาณว่าถ้าคนซื้อของเราไปแล้วก็เอาไปขายต่อ เราก็จะได้ตั้งได้ 10% นะสูงสุดนะครับ เราก็จะได้ส่วนแบ่ง 10% จากการขายของที่คนที่ซื้อเราไปนะ อันนี้ก็เป็นเลขกระเป๋าที่จะไว้รับเงินนะ ผมก็ copy ตรงนี้เลย วาง บล็อกเชนที่จะขายผมก็เป็น Polygon นะครับ ก็เลือกเหรียญที่จะให้คนมาซื้อเนี่ยจ่ายเรานะ ผมก็เลือกทุกอันเลยเนาะ เป็นตัวเลือกนะครับ อันนี้ก็เป็น Display นะครับ ว่าอยากให้โชว์ อันนี้เป็นข้างในไอ้เขียวๆเทาๆไอ้เทาๆเนี่ยเป็นรูปผลงานเรานะ ใครอยากให้โชว์ประมาณไหน ผมก็เลือกอันนี้แหละนะครับ Create ไปเลยนะฮะ เราก็จะได้ Collection แรกของเราแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีรูปด้านในนะ นี่เป็น Collection เห็นไหม แล้วก็กด Add Item นะครับ นี่นะครับ เราสามารถลงได้ทั้งรูปวิดีโอเสียงแล้วก็ 3D นะครับโมเดลนะครับ แล้วก็เป็นไฟล์นามสกุลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะไซส์ไม่เกิน 100 เมกนะครับ คลิกเข้าไปเลยผมก็มั่วๆไปนะ เลือกอันนี้แล้วกันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมาก่อนนะครับ ชื่อก็เป็นวันนี้เป็นเลขกระเป๋าผม ผมก็เป็นเหมือนเดิมคริปโต คริปโต เขียนผิดนะคริป โต555 0001 001อันนี้ก็เป็นลิงก์ ว่าจะให้คลิกเข้าไปดูอะไรเกี่ยวกับผลงานนี้ได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของผลงานนะฮะ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่เราเลือกจะลงนะ ก็มีอันเดียวนะครับ ผมสร้างมาอันเดียว นี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นพวกตัวละครอะไรเงี้ย สามารถใส่พวกเลเวล ใส่พวก stat ได้นะ มีความ เร็วเท่าไหร่ มี speed มีความรู้เก่งอะไรอะไรเงี้ย ใส่ได้นะรายละเอียด อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่า ถ้าใครที่ซื้อ NFT ชิ้นนี้ของเราไปจะสามารถเห็น แบบข้อความในนี้อะไรก็ได้อะถ้าคนที่ไม่ได้ถือจะไม่เห็น นึกออกใช่ไหมเพื่อน แต่ผมปิดไว้แล้วกัน อันนี้ก็เป็นเนื้อหาถ้ามัน sensitive อะประมาณว่าละเอียดอ่อนนะครับ ภาพลามกหรือรุนแรงอะไรเงี้ยก็ติ๊กไว้นะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะสร้างกี่ชิ้นนะ เพื่อนๆ ผมก็เอาชิ้นเดียวแล้วกันนะ เลือก chain Polygon นะครับ ส่วน Feed Metadata นี่ต้องสร้างก่อนนะ ค่อยมาทำทีหลังนะ กด Create เลยนะเพื่อนๆ พอเรา Create เสร็จปุ๊บ มันก็จะมิ้นงานขึ้นมาปุ๊บ นี่ได้แล้วนะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงขายนะเพื่อนๆ นี่สร้างเมื่อ 7 วินาทีที่แล้วนะ เราจะกดขายก่อนนะ กด sell ด้านบนนะครับ ง่ายๆเลยครับ ตั้งราคานะ กี่ ETH ดี 0.05 ก็ได้นะครับ ประมาณ 3-4,000 บาทนะครับ ระยะเวลาในการขายนะ ที่จริงมันมีแค่ถึง 1 เดือนใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่ามันสามารถทำได้ถึง 6 เดือนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็ ผมต้องลองคลิกก่อน ฮึบฮึบฮึบผมก็คลิกคลิกหลายทีนะ มันยังงงๆอยู่นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ ending เนี่ยผมลากไปข้างหลังเลย เลือกไปหลังสุด เลือก 9 แล้วก็กดกลับมาสตาร์ทแรกอันแรกใหม่ แล้วก็มาเลือกเป็นวันนี้ วันที่ผมทำคลิปนะ แล้วคลิกอันนี้ แล้วผมก็ไปเลือกอันหลังสุดปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น 6 เดือนนะ งงๆไหมเพื่อนๆ ที่จริงมันไม่มีโชว์นะ เห็นปะ แต่มันทำเป็น 6 เดือนได้นะ โอเค ประมาณนี้ เป็น 6 เดือนละ ผมก็กด complete listing นะครับ ก็จะให้เรายืนยันนู่นนี่นั่นนะครับ กด sign เซ็นชื่อไป มันก็จะขายแล้วนะ นี่ list แล้วนะครับ ปึ้ง นี่นะครับ ขายแล้วนะครับ 115 US นะครับ ถ้าใครจะหยุดขายก็กด cancel listing นะครับ เวลาขายได้นะก็จะมีคนมาบอกตรง มันก็จะมี activity บอกนะครับว่า เฮ้ย มีคนซื้อของเราไปนะ transfer ไปหาใครอะไรเงี้ย เราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็มาซื้อได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ สวัสดีครับ